สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Honda CRV คันนี้นะครับ มาติดเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic นะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีเซรามิกตัวใหม่ล่าสุดอย่างนาโนเซรามิกนะครับทำให้ตัวของเขากันความร้อนดีกว่ามองออกใสเคลียร์มากกว่านะครับ แล้วก็อายุในการทำงานนะครับ หรืออายุในการกันความร้อนนานกว่าปกตินั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับลูกค้าคันนี้นะครับ เน้นความใสเคลียร์กันความร้อนดีนะครับ ไม่ได้อยากได้มืดนะครับ ก็เลยติดบานหน้าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะขับได้ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนได้สบายมากๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าบานหน้าเนี่ย มองเห็นข้างในได้น้อยมากๆ ให้ความเป็นส่วนตัวได้ดีมากๆ ผมจะพาดูรอบคันก่อนนะครับ แล้วจะพาไปดูข้างใน บานข้างนะครับ เลือกใช้เป็นตัวของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จะสังเกตได้ว่าฝั่งที่มีแดดนะครับ หรือเราอยู่บนท้องถนนเนี่ย มันเห็นข้างในได้ น้อยมากๆ หรือแทบจะไม่เห็นเลย ตัวนี้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอเราอยู่ในร่มเนี่ย มันก็จะทำให้เห็นได้นะครับ อันนี้คือการปรับแสงของตัวของ ฟิล์มนะครับ เพราะเวลานะครับ ในช่วงตอนกลางคืนเราอยากได้เนื้อฟิล์มที่ใสเคลียร์ แต่ตอนกลางวันนะครับ เราอยากได้ความเข้มที่มัน ให้ความเป็นส่วนตัวเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูบนรถกันว่า ข้างในจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันครับ สำหรับบานหน้าเนี่ยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราอยู่ข้างในแล้วนะครับ เมื่อกี้ข้างนอกคือมองไม่เห็นเลย แต่ข้างในเนี่ยใสสบายตามากๆ บานข้างนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราติดอย่างนี้นะครับ มันให้ความสบายตาแล้วก็ขับได้ง่ายในตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้กันความร้อนดีมากๆนะครับ แล้วขับในช่วงตอนกลางวันบ่อยนะครับ แนะนำเป็นตัวของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สีที่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัด ไอ อาร์ ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ไอ อาร์ นะครับ จะไม่ใช่ค่าที่สำคัญที่สุด แต่ ไอ อาร์ เนี่ยจะเป็นตัว ที่บ่งบอกได้ว่าความร้อนผ่านได้เท่าไหร่ แต่ ที เซอร์ นะครับ ที เอส อี อาร์ ตัวนี้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในเกรดที่สูงหรือเกรดสาม ทำให้ตัวของเขานะครับ กันความร้อนได้ชัวร์และดีมากๆ วิธีการเช็คว่าใช่ตัวนี้ไหม เวลาเราจะไปติดตามร้านนะครับ นี่ มีบ่งบอกไว้ว่า สาม เอ็ม นะครับ ตัวทึบแบบนี้เลย แล้วก็จะมีตัวของตัวนี้นะครับ ที่เขียนว่า ซี เอ็ม ไอ อาร์ ยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับ จะบ่งบอกรุ่นและยี่ห้อของตัวของ สาม เอ็ม เนาะ รับประกันนานถึง เจ็ด ปีเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยในต่างประเทศนะครับ เขาเขียนว่า Lifetime Warranty เลย ก็คือรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ซึ่ง มันดีมากๆเนาะ นี่ ผมมองว่าใครหาฟิล์มดีๆ สักตัวหนึ่งสำหรับ รถเราเนาะที่ใช้เอง ตัวนี้จบแน่นอนนะครับ เลือกเทคโนโลยีดีๆ ฟิล์มนะครับ มันจะกันความร้อนได้ดีมาก ไม่ว่าใสหรือเข้ม แต่เทคโนโลยีไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเข้มหรือใส ตัวของเขานะครับ ก็กันความร้อนได้น้อย ความเข้มนะครับ จะมีผลก็ต่อเมื่อฟิล์มอยู่ในเกรดเดียวกัน แต่ถ้าความเข้มจะไม่มีผลก็ต่อเมื่อเราเอาตัวถูกมาเทียบกับตัวที่เทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุด มันจะกันความร้อนได้ต่างกันมากๆ อันนี้แนะนำแบบนี้นะครับ ยังไง เข้ามาปรึกษากันได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่อยากให้เห็น แล้วก็ จะได้ จินตนาการออก แล้วก็มองเห็นภาพก่อนติดตั้ง ตัดสินใจจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก